เคล็ดลับขอหวยไอ้ไข่ยังไงให้ถูก
คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดรับชมโดยใช้วิจารณญาณ
เคล็ดลับนะคะ ลูกค้าทุกท่านก่อนจะขอหวยลูกค้าท่านใดที่ได้ธูปไอ้ไข่ไปนะคะ ที่แม่ค้าจะแจกให้ห้าห้าแท่งนี้นะคะ ลูกค้าคะ หนึ่ง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ต้องยึดหลักต้องเราต้องไหว้ก่อนพระในบ้านเราต้องไหว้ก่อนนะคะไหว้ขอเปิดทางพระในบ้านก่อนนะคะ จุดธูปสามดอกนะคะ แล้วก็ ขอขออนุญาตพระในบ้านเปิดทางให้ไอ้ไข่นะคะ ช่วยทำมาหากิน ช่วยเรียกลูกค้า ช่วยขอหวยช่วยเปิดทางนั่นแหละค่ะ คือจุดธูปสามดอก จุดจุดธูปสามดอกขอขมาในพระในบ้านแล้วก็ขออนุญาตบาทคำพระในบ้าน แล้วก็มาเริ่มเลย จุดเทียนสองดอก จุดธูปสาม เคยเคยได้กล่าวถึงเพื่อนแล้ว แต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะจุดนะคะ ก่อนที่พี่น้องจะจุด พี่น้องต้องตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ท่องคาถาไอ้ไข่นะคะ อ่ะ ก่อนดับแรกตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอิติกุมาระไข่เจดีจมหาเทโรราภาราภาภวันตุเมอิติอิติกุมาระไข่เจดีจมหาเทโรราภาราภาภวันตุเมอิติอิติกุมาระไข่เจดีจมหาเทโรราภาราภาภวันตุเม ข้าพเจ้านางสาววินิกาบัณฑิตอยู่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์หมู่แปดตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ขออนุญาต ในงวดวันที่ วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสี่ ขอเลขเด็ดเด้อไอ้ไข่เด้อไอ้ไข่นะคะไอ้ไข่วัดเจดีย์ตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช เด้อ จุดแล้วเด้อจ้า ตามคำสัญญานะคะสามสิบแชร์นะคะแม่ยายสีมา จุดธูปขอหวยให้ ก่อนที่ต้องขออนุญาตพระก่อนนะคะ ไม่มีให้เจ็บไม่มีให้หาไม่หาอันนี้เอาแต่ให้เฉยๆให้กดตามกดแชร์แม่ก็จะแจกมาแล้วก็ขอให้หาแล้วให้อะไรทำอะไรนู่นนี่และสุดท้ายจบด้วยขอได้ได้ดีที่เรามีสัญญาถ้าเราดูอะไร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 
ลูกค้าเห็นตัวอะไรแล้ว
คุณซินพูดกับคุณซินไว้ว่าสองมานะคะสองมาจริงๆค่ะ ว้ายแม่ม่านเขาสิบ่ได้ไปขอเรียกแม่ม่านบ่บัดนี้ ลูกค้าเห็นตัวไหนบ้างคะสองกับห้าตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋า การเสี่ยงหวยการซื้อหวยเป็นแค่แนวทางนะคะเงินอยู่ในกระเป๋าท่านนะคะถ้าท่านซื้อถ้าท่านลงทุนท่านถึงจะถูกนะคะแต่ว่าตัวนี้เราเป็นแค่แนวทางให้เราเป็นแค่แนวทางเปิดทางให้นะคะ คุณสิริพรสองห้ามา อ่าลูกค้าคะพี่น้องพี่น้องคนนี้ไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่สละเวลาทำงานมาดูไลฟ์สดนะคะ ขอกดหนึ่งให้หน่อยเพื่อเห็นซองให้หนึ่งตัวไหนตัวไหนไม่ยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวมาเราจะมาสรุปนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะเสียนะคะสวัสดีคุณสามท่านนะคะเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หน่อยถ้าไม่อยู่ถึงจบไปนะคะเราไม่แคปหน้าจอลงหน้าเพจนะคะลูกค้าต้องอยู่จนจบนะคะว่าเลขตรงเลขอะไรไม่ว่าจะไปบ้างหรือว่าหนึ่งว่าเลขตัวไหน ก็อาหารแจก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 ฟรีนะคะแค่นะคะแต่แจกให้นะคะสำหรับที่อยู่จนจบไปนี้ ใครที่ได้แล้วแคปหน้าจอแล้วก็ทัก inbox มาเดี๋ยวจะให้แอดมินสอบถามที่อยู่แล้วก็จะส่งให้นะคะ ขายโทษได้สองสองสี่สองสามหก คุณพูดทั้งหมด ต้อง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  ตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้าย เอา มันสิบ่ออกเบิ่นบอก หืม สองหนึ่งเป็นหนึ่งมันบ่แม่นนี่นี่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย สิว่าวันนี้สู้ฟังได้บ่นี่เด้อ เราเห็นกันคือสองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะ เคล็ดลับของแม่ใหญ่คือแม่ใหญ่ถือหวยนี่แม่ใหญ่ก็บ่ได้ซื้อเลขหลายโตดอก แม่ใหญ่ซื้อเง่าซื้อ สองเท่ากับห้าหนึ่งขยายออกมาได้เจ็ดกับสี่นั่นนั่นดิ ข่อยฝันเมื่อคืนนี้ข่อยฝันว่ามีคนน่ะจดเลขให้ข่อยเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ พี่น้อง มันถ้ามันขยายออกมามันก็จะได้เจ็ดสี่พี่น้องมันจะได้เจ็ดกับสี่นะคะ แต่ว่านะคะ ลูกค้ารู้จักลูกค้ารู้จักต้นเศรษฐีวินสันไหมต้นเศรษฐีวินสันน่ะมันจะเป็นอ่าต้นเขียวๆแต่ว่าอยู่บ้านแม่ใหญ่นะคะมันเป็นสีขาวมันออกเป็นหัว หัวเหมือนพญานาคเลย แต่ว่าจุดออกมาได้แล้วได้เลขหนึ่งเจ็ดสี่แต่ตัวนี้น่ะมันได้สองหนึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเฮาขยายเลขแต่เฮาสิได้เลขแบบนี้ ถามว่าเยอะไหม ลูกค้าจะซื้อแค่นี้ก็ได้อะ พี่น้องสิซื้อสองหนึ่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 งสองหนึ่งหนึ่งสองก็ซื้อได้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือขยายให้แล้ว ตัวเนียนคือสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งเด้อจำไว้นะคะเลขแค่นี้ ถามว่าหลายบ่มันก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่า มีให้เลือกแค่นี้ สองหนึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็ฝากเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ จะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ก็ได้ห้าสี่สี่ห้านี่ก็ได้เด้อ นี่ข่อยขยายให้ซ้ำนี่ละ อ่ะอย่าลืมนะคะแนวทางนี้สามารถซื้อได้ธกสออมสินและรัฐบาล